ลูกแมวน้อยมาอาบน้ำตัดขนนะครับ แช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรดูแลสุขภาพผิวหนังและขนนะครับร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นดื้อดิ้นดูกัดสะบัดเวียงวีนพี่ช่างรับหมดนะมีปัญหาเรื่องสุขภาพผิวหนังและขนมีปัญหาปัญหาเรื่องเห็บหมัดติดต่อเราได้ครับมีบริการรับส่งด้วยนะศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สามครับเดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับว่าพี่ช่างตัดขนให้น้องๆเสร็จแล้วเป็นยังไงทำไมหนูน่ารักจัง
ไม่ไปลูกไม่ไป
ลูกแมวน่ารักนะแต่ตอนนี้น้องมีปัญหาเรื่องผิวหนังนะครับเราต้องตัดขนสั้นให้น้องก่อนนะเพื่อที่จะลดความอับชื้นแล้วก็จะได้ดูแลใส่ยาได้ง่ายได้ทั่วถึงนะครับขนขึ้นใหม่ก็จะสวยเหมือนเดิมนะเพียงแต่ตอนนี้ต้องรักษาผิวหนังให้หายดีก่อนนั่นคือสิ่งจำเป็นเร่งด่วนนะครับการตัดขนสั้นให้จะได้ลดความอับชื้นสาเหตุของโรคผิวหนังต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะพาน้องไปอาบน้ำนะครับแช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้กับน้องนะครับจะได้ช่วยลดผื่นแดงผื่นคันลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวน้องได้ด้วยครับน้องจะได้กลับมาขนสวยเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ยังเป็นแมวเด็กอยู่นะครับอันนี้เป็นอาจจะเป็นเชื้อรานะครับที่ติดมากับตัวแม่ของเขานะครับกำลังตัดขนให้กับน้องแมวน้อยนะครับน้องมีปัญหาเรื่องผิวหนังนะตัดขนสั้นให้เพื่อที่จะลดความอับชื้นลดสาเหตุของการเกิดโรคผิวหนังแบบนี้นะครับเราก็จะได้ดูแลรักษาง่ายขึ้นใส่ยาได้ทั่วถึงขึ้นเลยครับขนขึ้นใหม่ก็จะสวยนะไม่ต้องกลัวว่าขนน้องจะไม่ขึ้นนะตอนนี้รักษาให้หายดีก่อนนะครับเพราะว่าถ้าไม่รักษาผิวหนังขนก็จะไม่สวยนะครับนี่ฮะพี่ช่างลูกตาลกำลังตัดขนให้อยู่นะเห็นไหมครับน้องแมวน้อยเดี๋ยวเราจะพาน้องไปอาบน้ำแช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้กับน้องนะจะได้ช่วยลดผื่นแดงผื่นคันลดเห็บหมัดได้ด้วยนะครับพี่ช่างกำลังอาบน้ำให้กับน้องแมวนะครับน้องมีปัญหาเรื่องสุขภาพผิวหนังนะครับเป็นผื่นแดงเป็นเชื้อรานะครับจากความอับชื้นหรือว่าอาจจะติดจากตัวแม่เข้ามานะครับเราก็จะตัดขนสั้นให้นะครับเพื่อลดปัญหาเรื่องการสะสมความอับชื้นที่ผิวหนังและขนของน้องนะครับจะได้หายไวขึ้นนะครับดูแลสุขภาพผิวหนังและขนได้ง่ายขึ้นนะครับพี่ช่างหมักด้วยแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับที่ช่วยในการปรับสภาพผิวหนังและขนช่วยลดผื่นแดงผื่นคันแล้วก็ลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวน้องหมาน้องแมวได้ด้วยนะครับใช้ได้ตั้งแต่ลูกแมวลูกหมาเลยนะครับนี่นะถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนสามารถติดต่อได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับเด็กๆบ้านนี้มาอาบน้ำตัดขนแช่น้ำยานะครับแช่แชมพูสูตรสมุนไพรนะครับดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้กับน้องนะจะได้หายไวขึ้นนะครับตัดขนสั้นให้เพื่อที่จะลดปัญหาเรื่องความอับชื้นนะครับที่ทำให้เกิดเป็นเชื้อราเชื้อแบคทีเรียที่ผิวหนังของน้องนะครับนี่ครอบครัวนี้มาด้วยกันหกตัวน่ารักไหมเดินเข้าไปเองเลย
ไปเร็วเร็ว
อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับดื้อดิ้นดูกัดสะบัดเบี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะมีบริการรับส่งมีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยรายได้ส่วนหนึ่ง
อันนี้ไม่เข้า กลับเร็วลูกกลับเร็ว
เราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ใช้บริการครับ
เด็กๆหันมาแล้วนั่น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 